สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาคราชแบรนด์ Official นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านเรือนเจ้าสาวอำเภอวานรนิวาสนะคะนะคะ เป็นร้านนะคะหนึ่งเดียวนะคะ ก่อกำเนิดเกิดตั้งขึ้นมานะคะ เจ้าแรกนะคะ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ
เชิญค่ะ
นะคะ นะคะ น้องเคซี่ก็จะโปรโมทร้านนะคะ ก็ขออนุญาตถ่ายได้เป็นคลิปด้วย ชุดนี้คือชุดอะไรคะสวยจังเลย
อันนี้เป็นชุดผ้าครามจ้าครามสกลนคร
ชุดผ้าคามสกลนครนะคะชุดที่สองค่ะ
เบื้องเนี่ย
ชุดที่สองเป็นชุดเจ้าสาวภูไทยกาฬสินธุ์ผ้าแพรวา
เออชุดเจ้าสาวภูไทยกาฬสินธุ์ผ้าแพรวานะคะ อันนี้คือชุดผู้ชายนะคะ
อ่านะชุดผู้ชายทั่วไป
ชุดผู้ชายสวยงามมากค่ะ อันนี้ล่ะคะ
อันนี้เป็นชุดเจ้าสาวผ้าขีด
อ๋อผ้าขีดเป็นแบบนี้นะคะผ้าขีด
สบายขีด สิ้นไหมสบายขีด
สิ้นไหมสบายขิดนะคะ แล้วนี่ล่ะคะ
อันนี้ก็เป็นผ้าคามเหมือนกันค่ะ
ผ้าคามเหมือนกันค่ะนะคะ
ผ้าคาม ผ้าคามสีพิงโก
สวยมากนะคะ ร้านนี้ได้ยินน้องหญิงเล็กบอกว่าเป็นร้านที่
ร้านแม่
นะคะฮะ
ร้านแม่ปู
ร้านแม่โปค่ะ
เอาหาว่าอายเขาไว้ว่าว่าไม่พูด
แม่โปก็หมายความว่าร้านนะคะ เจ้าแรกเจ้า
ที่เปิดในที่เปิดในอำเภอวานอน
เดียวที่เปิดในอำเภอวานอน
ร้านร้านน้อยๆนี่แหละ
ไม่น้อยนะแบบนี้นะก็ถือว่าเป๊ะปังอลังเวอร์อุ้ยเห็นชุดไหมเห็นชุดสีหวานๆแบบแบบแบบไม่ได้นะชมพูสวยมาก
ร้านน้อยๆน้อย
นะคะสะอาดสะอ้านนะคะฉบาสบายนะคะ สวยงามมากโอ้ยนี่ก็สวยจังเลยชุดนี้ค่ะนี่คือชุด
พูดไปสิว่าออกแบบเองตัดเองเขาไม่ซื้อร้านนี้น่ะ
ร้านนี้ตัด
เขาตัดเองค่ะ
ตัดชุดเองเหรอคะ
แมนดิ
ๆตัดชุดเองค่ะ
ก็บอกแล้วว่าร้านนี้ร้าน
เออ
ตัดชุดเอง
ตัวแม่ที่เห็นน่ะตัดเองหมดแล้วนะ
ตัด ตัดตามภาษา
เอาเหรอ
เอาบเสือแล้วนะ
ตัดชุดเองใช่ไหมคะ
จ้าตัดตามภาษา
ป้าอันนี้คือชุดอะไรคะนี่ไม่เลิศ
จับพัดจับหนูไป อันนี้เป็นชุดสีวาลัย
ยืนหนึ่ง
เขาบอกแล้วว่ายืนหนึ่ง
อันนี้เป็นสีวาลัยสีโอวันติน
โอ้เลิศ
แล้วก็จะมีสีวาลัยสีขาว off-white
เลิศค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นผ้ายกอินเดีย ผ้าไหม สีวาลัยสีแดง
โอ้เล
อันินี้ก็สีวาลัยเช่นกันสีวาลัยแดง
ศค่ะ สวยมากเลยค่ะ
ค่ะ
ออกแบบโดยแม่ตุ้ม
อันนี้แสดงว่าอันนี้ชุดเจ้าของร้านใส่ใช่ไหม
ออกแบบโดยเล็กกุดเรือ อันนี้ชุดเจ้าของร้านเอง
เออ
เพราะว่า
ชุดเจ้าของร้านเอง
เออ
ก็ดูหุ่นเจ้าของร้านเพราะว่า
เออสวย
อันนี้ทำให้ตัวเองแต่ยังว่ายังไม่ได้ใส่สักที
อีอ้วน อีอ้วน
อ๋อ
อีอ้วน
นะคะ โอ้ยมีแต่สวยๆเลยนะคะ ก็คือตัดเองนะคะ โอ้คือเลิศแท้นะคะ
จะบอกว่าบอกเออ
วันนี้เราได้มีโอกาสมาถ่าย
ไปยิบจากแบบไปยิบจาก
ใช้ผ้าทอมือทั้งหมด
นะคะ ฮะ
ใช้ผ้าทอมือทั้งหมด
ใช้ผ้าทอมือทั้งหมดเลยนะคะ
มาแล้ว
โอ้ย เลิศให้
ปานี่มามาโชว์
ใช้ผ้าทอ มือทั้งหมด
ผ้าไหมแพรวา
ค่ะ
ผู้ชายนะคะ FC
ราคาก็ลดเช่นกัน
ราคาก็ตามคุณภาพของเนื้อผ้า
ใช่ค่ะราคาก็ตามคุณภาพของเนื้อผ้านะคะ
เราก็เก้าข้างหน้าหน่อยเห็นไหมนะเราก็เก้า
ไม่มีแน่นอนค่ะร้านนี้นะคะ สวยมากงามมากนะคะโอ้อันนี้ก็คือชุดชุดชุดเจ้าสาวเหรอคะ
ชุดเจ้าสาวทั่วไป
เจ้าสาว
standard
standard โอ้มีแต่สวยๆผ้าถอกผ้าถุงนั่นนู่นนี่นะคะ
ใช่
สวยมากค่ะ FC จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ
นี่สบายก็มี สบายผ้าไหมแพรวา
โอ้ยสบาย อันนี้ผ้าไหมแพรวา
อันนี้ไม่ได้
ใช่
นะคะ
สี่พันกว่าบาทบางตัวนี้พี่โต้ง
ค่ะ ทำไม ห้าพันเจ็ด
ใช่ไหมเพราะว่า
ตัวเนี้ยสี่พันสาม
อ่าค่ะน้องน้องหญิงเล็กยกสิคะ
เคยซื้อมาอยู่
ตัวเนี้ยสี่พันสามนี่ห้าพันเจ็ดอันนี้แท้แพรวาเลย
ผ้าไหมแพรวานะคะ สวยงามมากค่ะโอ้ FC
ดูลาย
ใช่
ดูลาย
ดูลายค่ะ
แต่อันนี้เนี่ยผ้าครามขิดคา
อันนี้ขิดคาม
ม
โอ้ยสวยค่ะ
ที่ซื้อมาเราก็เก้านั่นไงตัวนี้นะจำได้
ยกสูงสูงค่ะ นะคะ ดูเนื้องานแล้วนะคะ สวยงามมาก อันนี้คือไหมแพรว
นี่เป็นคู่ใช่คู่บ่าวสาวทำเป็นคู่อันนี้ได้
เป็นคู่ คู่บ่าวสาวอ๋ออันนี้อะ
สดสดร้อนๆเล
เออเลิศ
ยเพิ่ง
ฉันต้องมาปล้น
สดสด
มาส่งมาเพิ่ง
ยังไม่มาปล้นเลย
สดสด
มาส่งเมื่อวาน
สดสดร้อนๆเพิ่งมาส่งเมื่อวานนะคะ มีหลากหลายแบบเลย
พอเพิ่งเสร็จ
แล้วยังไม่ได้มาปล้นหลายปีแล้ว
นะคะ อันนี้คือโต๊ะทำงานใช่ไหมคะ
อันนี้คือโต๊ะทำงาน
นี่ไงโต๊ะทำงาน
โต๊ะเย็บผ้า
นี่ไงหลักฐาน นี่ไงเศษผ้า แล้วเนี่ยเขาเปย์อยู่แล้วเขาตัดอีกเขาก็
นี่
เออข้างในก็มี
ซื้อ
air condition
แพ้ร้านเล็กนะ
แค่ร้านเลยราคา
แพ้ร้านเล็กขุนเรือได้หมื่นหนึ่งนะเล็กขุนเรือ
ค่ะแพ้ร้านเล็กกุดเรือเข้ามาก็จะได้บรรยากาศนะคะสาธุค่ะ
เรือต่างๆได้สองพันห้า
แล้วก็มีน้องหมาด้วย
เล็กขุนเรือ
ที่จะมาหนาลามันเป็นหลุมของเก่าเนาะ
เล็กขุนเรือใครพูดหมื่นได้หมื่น
ใช่ไหม
เออใช่ค่ะเลขเขา
เออ
มันไม่มีคู่แข่ง
เป๊ะปังเรื่องกระตุ้นราคาอยู่แล้ว
เบิ่งดูเรื่องเจ้าสาวหาสองพันห้าพอว่าชุด
อืมถ้าใดเขาก็เอายิ่งเล็กนั่นนะอืม
เอออีเล็กมันมันมันพูดเป็น
ใช่ค่ะ
มันมันเว้าได้
ปั่นป่วนลูกค้าเก่ง
มันได้มันมันพูดได้ราคา
อืม
ทุละ
สวยมากนะคะ ร้านเปิดมานานหรือยังคะ
ร้านเปิดมาถ้าตรงนี้อยู่ได้สามปีเข้าปีที่สามย้ายมาจากร้านเดิม
อืม ค่ะ
ไลน์มาจากบ้าน
อยู่ที่แหลมทองใช่
ค่ะอืม
อยู่ที่แหลมทอง ถ้ารวมๆแล้วก็เปิดได้เจ็ดปี
ยังไงคนก็รู้จัก โอ้เลิศฝีมือนะคะฝีมือการแต่งหน้าก็จะสิบปีแล้วนะคะ การทำอ่าอ่าทุกอย่างเลยนะคะ หนูมองว่าหนูสวยมากเลยค่ะ FC พุ่นนะ
ชุดละร้อยเก้าเก้านะ
นะคะ สวัสดีค่ะร้อยเก้าเก้าได้ไง
ให้ FC มาใส่ลำสิ
อันนี้คือชุดอะไรคะนี่
ชุดเจ้าสาว
ชุดเจ้าสาวผ้าไหมผ้ายก
เจ้าสาวสีแดงอู้สวย
ชุดเจ้าสาวยืนพื้น
ทั่วไป
น้องหญิงเล็กยืนสิมานี่สวยไหม
สาว
สีแดงสวย
สีแดงฉ่ำ
นะคะหันหน้ามาสิ ส่วนมากมีแต่ไซส์ lady ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไซส์ไซส์ผู้หญิงรุ่นแต่งงาน แต่งงานใหม่
อ๋อเขาคงไม่ใช่ไซส์ lady boy หรอกนะคะน้องหญิงเล็กค่ะ
สบายสวยๆเนาะ
เออแม่สบายสวยงามมาก
ๆชาโดทั่วไป.
ก็ริคาโด
เราต้องมาปล้นต่อแล้วแหละ
สวยมากค่ะ
มาปนแล้ว
เอากระลังแลนเอามือน่ะก็ไปปล้นก็เอมี่ดี
เครื่องประดอกประดับมากมายเลยนะคะ
อืม ตอนที่ว่านางขายนะหนูก็ปล้นกับนางไปสี่ห้าพันนี่แหละ
อืม
สวยค่ะ FC สวยมากค่ะ
ก็ปล้นซอยนาง
สวยมากมายเลยนะคะ
ยังไม่
นี่ค่ะ โอ้ยอ่อนซ่อนเด้
หมดอะไรตอนนั้นน่ะ
สวยมากค่ะ ทุกอย่างดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสะอาดสะอ้านนะคะ
โอ้หมายถึงว่าร้านเก่าก็ใส่ตัว
ตอนนั้นนะ
อ๋อนึกว่า
ค่ะฝีมือ
อืม
ขายนึกว่าขายตัว
ฝีมือการตัด
อันใหม่มัน
นึกว่า
อะ
เย็บ
ขายตัวใหม่นี้ด้วย
ไม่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 ใหม่มันยังทำอยู่เอาใหม่มันยังเอามันเอาเครื่องประดับลงใหม่พี่โต้งตัวนี้นะคำแก้มานี่
ฝีมือการตัดเย็บเลิศมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ ready นะคะ
นางเอาลงใหม่หมดมาเรียก็ยังเรียก็ยังถามว่า มึงจะซื้อใหม่หมดแล้วมึงจะขายหมดทำไมวะ
นี่ไงเนี่ย
เนาะคนกับงง
สวยงามมากค่ะ
เผื่อจะสะสมได้นะชุดพี่นะอย่างอันนี้อยู่ดีๆแต่ตอน
ไม่เจ้าก็ยังตัดอีกนะพี่โต้
อ่าสนใจก็นะคะมาได้นะคะ
เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าตอนที่พี่ขายยกร้านตอนนั้นนะ
ที่อำเภอวานรนิวาสนะคะ
พี่ยังเสียดายเลยว่ะคิดไปคิดมากูขายเห็นอย่างว่าตอนนั้นน
เบอร์โทรก็นะคะ
ว่านะเออ
ะ
อยู่ด้านหน้า
อะไรเนาะ
เพราะว่าแม่นเพราะว่า
นี้เลย ตรงปกคลิปหนูนะคะตรงที่หนูเริ่มถ่ายคลิปนะคะ
เผื่อจะสะสมเนี่ยมันได้หลายฮอตดอก
เบอร์โทร
ตอนนี้ก็ยังบ่ได้ฮอตเก่าๆเลย
สวยงามมากค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ไม่ได้เท่าเดิมเลย
ชุดเก่าชุดเก่ายิ่งเยอะเนาะชุดนั้นอ่ะ
เงี้ย
เดี๋ยวเราได้เงินดีก่อนแล้วก็จะมา
น้องชื่ออะไรคะนี่
คำแก้ว
น้องคำแก้ว
คำแก้ว
กะหรี่
น้องอย่างเงี้ยรู้จักคนเยอะเนาะ
คนนั่งดู อะไรกันนะ
รู้จักคนเยอะจังเลย
แก้ว
เอามันคือคนในวงการเนาะ
เล็ก เล็กเขาเป็นนางงามมิตรภาพ
ใช่ไหมเออเล็กกุเรือครับถ้วยรางวัลที่บ้านเขาซื้อเอาใช่ไหมคะ
เล็กเป็นนางงามมิตรภาพ
อีกแล้วมีแต่ผลงานล้วนๆค่ะ
สายสะพายก็ซื้อเอา
ดูด้วยเขาไม่ซื้อค่ะ
ส่วนมากเขาไม่ค่อยเปิดหรอกเขาเอาเด็กผู้ชายไปกินเหล้า
อืม เออ เล
เล็กนะ
เออิ
ศ
สองโจก
บูบี้บูบี้
แม่สองโจก อย่ามาสิ
บูบี้แล้วหนึ่งค่ะนะคะ
เออบ่ได้บ่บ่ได้แตกต่างกันได้ด่าน
ความสุขความสุขค่ะหญิงเล็กจะมาบูบี้
เอ อ เท่าไหร่คนนี้นะ
เพิ
เอ่
นบูบี้ไม่ได้
อ
นี่คือความสุขของเรานะคะ
อย่ามาบูลลี่ลูก
ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะนะคะ เดี๋ยวน้องเคซี่จะพาเอ่อออกไปพาไปชมนะคะ ฝากไว้ด้วยก็คืออ่าเจ้าสาวนะคะ เรือนเจ้าสาวนะคะ วานรนิวาสนะคะ FC นะคะนะคะอ่าโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะนะคะ
แล้วพยายามนอนกับสิบเด็กเก้าโคมาเสร็จ
อืมฉันไม่รับเลย ตัวละครเนี่ยยังบ่รับเลยฉันขี้ข้านเลยพี่ขี้ข้าน
อืม
ไม่ได้เรียกเอาเวิร์ดเลย
เข้าใจเพราะเล็กแต่งเองไง
อืม
บ๊ายบาย FC
เข้าใจไหม
บ๊ายบายค่ะพูดจะ.
เออ